เล่นตัวนักใช่ไหมมึง
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่คุณทำบ้าอะไรเนี่ยคุณมาทุบรถฉันทำไม ช่วยด้วยค่ะช่วยฉันด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยฉันด้วยค่ะช่วยฉันด้วยช่วยด้วยค่ะ
คุณคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ก็ผู้ชายคนนี้สิคะอยู่ๆก็มาทุบรถฉันนะคะ
งั้นเดี๋ยวฉันโทรแจ้งตำรวจให้นะคะ
ค่ะ
นี่ อย่ามาเสือก นี่มันเรื่องผัวเมีย ไปไหนก็ไปไป
ไม่ใช่นะคะคุณฉันไม่ได้เป็นอะไรกับเขาค่ะ
เฮ้ย นี่แกทำอะไรอ่ะ มานี่ ไป
ปล่อยนะ
ไป ไป ฮัลโหลครับ อ๋อ คือ แฟนของผมเขาสติไม่ดีอะครับ ผมต้องขอโทษแทนแฟนผมด้วยนะครับ
ไม่ใช่นะคะคุณตำรวจช่วยฉันด้วยค่ะ ช่วยฉันด้วย
ปาก ไม่เป็นไรนะที่รัก เดี๋ยวผมจะดูแลคุณเอง
ช่วยด้วยค่ะ คุณทำแบบนี้ทำไมคุณต้องการอะไร
ผมก็ต้องการคุณไง คุณก็รู้นี่ ว่าผมชอบคุณ
ไอ้โรคจิต
นี่ คุณก็รู้นี่ว่าผมชอบคุณน่ะ แล้วคุณมาหลอกผมมาให้ความหวังผมทำไมอ่ะ
ฉันไม่ได้หลอกคุณ ฉันปฏิเสธทุกครั้งที่คุณซื้อของให้ฉัน
คุณครับ คือผมเห็นดอกไม้นี่มันสวยดีครับ มันเหมาะกับคุณดี ผมก็เลยซื้อมาให้คุณนะครับ
ซื้อมาให้ฉันในฐานะอะไรคะ
ตรงๆเลยนะครับ คือผมชอบคุณมากเลยครับผมขอจีบคุณได้ไหมครับ
เออ ขอโทษนะคะ ฉันยังไม่อยากมีแฟนนะคะ
เออเดี๋ยวก่อนครับ คุณครับคือผมตั้งใจซื้อมาให้คุณเลยนะครับ ผมซื้อมาแล้วอ่ะ คุณรับไว้นะครับ
อืม ก็ได้ค่ะ แต่ ที่ฉันรับไว้ฉันไม่ได้มีใจให้คุณนะคะ
จากเรา แสดงว่ามีใจแน่ๆ ไม่เป็นไรหรอก ค่อยๆเก็บคะแนนไปก็แล้วกัน
เอ้ย คุณเข้ามาได้ไงคะ
คุณครับ ผมให้ครับ
ของมีราคาแบบนี้ฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
แต่ผมตั้งใจซื้อมาให้คุณเลยนะครับ ผมว่ามันเหมาะกับคุณดี ถ้าคุณคบกับผมเนี่ย คุณอยากได้อะไร ผมจะหาให้คุณหมดเลยครับ
คุณคะ ฉันจะพูดกับคุณเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ว่าฉันไม่ได้ชอบคุณ แล้วฉันก็ไม่มีวันชอบคุณด้วย คุณเลิกตื้อฉันเถอะค่ะ ฉันว่าคุณเอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่านะคะ เชิญค่ะ
เล่นตัวทั้งมึง ไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนปฏิเสธ มึงได้เจอ นี่มึงคิดว่ามึงสวยตายเหรอวะ อย่าเล่นตัวให้มันมาก ไม่งั้นมึงอาจจะโดนฉุดได้ มึงคิดว่ามึงสวยตายนะ อย่าเล่นตัวให้มากนะ ถ้าไม่อยากโดนฉุดอะ
ฉันไม่ได้เล่นตัวนะคะ แต่ฉันไม่ได้ชอบคุณจริงๆ คุณโรคจิตหรือเปล่าเนี่ย เลิกยุ่งกับฉันได้แล้วค่ะ ระวังคุณจะโดนข้อหาคุกคามกับข่มขู่นะคะ คุณต่างหากล่ะที่คิดเองเออเองทั้งนั้น
หยุด นี่ แล้วแกอย่าคิดร้องขอความช่วยเหลือ ไม่งั้นฉันยิงแกไส้แตกแน่ ใจไหม
คุณตำรวจคะคุณตำรวจ
ครับ ขอโทษด้วยครับคุณตำรวจ พอดีแฟนผมเขาสติไม่ค่อยดีครับ เขาชอบทักคนอื่นมั่วอย่างนี้แหละครับ อย่าถือสาเลยนะครับ
อ๋อ แฟนคุณสติไม่ดีเหรอครับ เอ่อถ้าอย่างนั้นผมขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ หมดครับ
ไป เฮ้ยคุณตำรวจจับผมทำไมเนี่ยปล่อย
หยุด
ปล่อย
อย่าขัดขืนนะ ไม่งั้นผมวิสามัญคุณแน่
คุณตำรวจคะ ไอ้นี่มันโรคจิตค่ะ มันติดตามฉัน มันตามจีบฉัน พอฉันไม่สนใจมัน มันก็ส่งข้อความมาขู่ฉันค่ะ แล้วก็รถเนี่ยค่ะ มันมาทุบรถฉัน
จะพูดบ้าอะไรของแกวะ คุณตำรวจครับ อย่าไปเชื่อมันนะครับ
หลักฐานที่มันส่งข้อความมาขู่ฉัน ฉันก็มี แล้วเมื่อกี้มันเพิ่งทุบรถฉันไปเองค่ะ นี่ไงคะหลักฐาน
ถ้างั้นเนี่ย ผมขอเชิญคุณไปให้ข้อเท็จจริงที่โรงพักด้วยนะครับ
ยินดีค่ะ
เฮ้ย
โอ้ไม่ได้คุณตำรวจ ปล่อย ปล่อยด้วย ปล่อย ปล่อยดิ รู้ไหม นำตัวไปโรงพักครับ ปล่อย
เออ เจน ค่าอาหารเมื่อกี้หกร้อยสามสิบห้าบาท หารกันสามคน ตกคนละสองร้อยสิบบาท เจนโอนมาให้พี่เลยได้ไหม พี่ส่งเลขบัญชีไปให้ในไลน์ละ แล้วแม่ล่ะครับ โอนมาให้ผมเลยไหม
แม่ไม่ต้อง ของแม่เดี๋ยวเจนโอนให้เองค่ะ เจนโอนแล้วนะคะ
โอเคจ้า กลับบ้านกัน ไป
ฮัลโหลพี่โจ้ วันนี้น้ามาทานข้าวที่บ้านน่ะ ฝากซื้อกับข้าวมาด้วยสิ
ได้สิ เดี๋ยวพี่ซื้อข้าวไปให้นะ
ค่ะ
กินเยอะๆนะจง ถ้าคราวหน้าจะมาน่ะ ก็โทรบอกพี่ก่อนนะ พี่จะได้เตรียมกับข้าวไว้รอ
ครับ พอดีผมผ่านมาธุระแถวนี้ครับ ก็เลยแวะมา
น้าจงคะ หนูไม่ได้เจอบิ๊กนานเลย บิ๊กคงโตเป็นหนุ่มแล้วมั้งคะ
ใช่ เดี๋ยวปิดเทอมนี้ น้องจะมาจากต่างประเทศนะ ไว้น้าจะพามาหา
ค่ะ
เออ เจน อย่าลืมโอนค่ากับข้าวให้พี่นะ ทั้งหมดมันสี่ร้อยห้าสิบบาท แต่เจนโอนมาแค่สี่ร้อยพอ เพราะว่า พี่ทานด้วย
กินข้าวเถอะอ่ะกินเยอะๆ
พี่โจ เมื่อกี้พี่ตั้งใจหักหน้าฉันใช่ไหม
เดี๋ยวนะ นี่เจนพูดเรื่องอะไรอ่ะ
ก็เรื่องพี่ทวงเงินค่ากับข้าวต่อหน้านะจงไง เงินไม่กี่ร้อยพี่ออกให้ไม่ได้หรือไง
เอ้า ก็เจนเป็นคนฝากพี่ซื้อเอง ทำไมพี่ต้องออกให้อ่ะ
แต่เราเป็นแฟนกันนะพี่โจ้
มันก็ใช่ แต่เราก็ต่างมีเงินเดือนกัน แล้วก็ใช้เงินตัวเองสิ แล้วพี่ผิดอะไรเนี่ย
โอเค พี่จะเอาแบบนี้ใช่ปะ ได้
อะไรวะ เจน เจนจ๋า เจน เจน เจน
หยุดเลยนะ ถ้าพี่จะมีอะไรพี่ต้องจ่ายเงินมาก่อน
นี่มันอะไรกันเจน เราเป็นแฟนกันนะ เจนทำเหมือนพี่เป็นคนอื่นอะ
เป็นแฟนแล้วไง พี่ก็มีเงินเดือนนี่ ถ้าพี่ไม่จ่ายพี่ก็อด
เอ้า อะไรวะ
พี่โจมาพอดีเลยนั่งก่อนสิคะ
มีอะไรเหรอเจน
นี่ก็สิ้นเดือนแล้วเราต้องมาหารค่าใช้จ่ายกันค่ะ บ้านนี้ก็เป็นบ้านเจน พี่ต้องจ่ายให้เจน สองพัน บาท ค่าน้ำหารสามคนละสองร้อยบาท ค่าไฟหารสามตกคนละห้าร้อยบาท ส่วนค่าซักรีดเจนคิดให้พี่แค่ห้าร้อยบาท รวมกันทั้งหมด สามพันสองร้อย บาท เจนส่งเลขบัญชีไปทางไลน์นะคะ
นี่มันอะไรกันเจน ปกติพี่อยู่ พี่ก็ไม่เคยจ่ายนี่
นั่นมันเมื่อก่อนค่ะ แต่ตอนนี้ถ้าพี่จะอยู่พี่ก็ต้องจ่าย ขนาดค่ากับข้าวเจนยังต้องจ่ายเลย
อ๋อ นี่เจนจะเอาคืนพี่ว่างั้นสิ
เปล่าค่ะ เจนก็แค่ทำในสิ่งที่พี่โจ้ทำกับเจน ถ้าพี่ไม่พอใจ พี่จะเลิกกับเจนก็ได้นะคะ เจนไม่ติด
มันจะมากเกินไปแล้วนะเจน เรื่องแค่นี้ ถึงกับพูดคำว่าเลิกกันเลยเหรอ
ค่ะ เจนจะบอกอะไรให้นะคะ ชีวิตคู่ เราต้องช่วยกันสร้าง ช่วยกันเก็บ ช่วยกันเติมเต็มซึ่งกันและกัน แต่พี่กับเจน เจนว่ามันไม่ใช่ค่ะ เราอยู่กันไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น เจนว่าเราเลิกกันเถอะค่ะ
ถึงเธอจะเดินไม่ได้อะ แต่หุ่นของเธอ ช่างเย้ายวนใจฉันเหลือเกิน มา เดี๋ยวฉันจะพาเข้าไปทำภารกิจในห้อง ทำไมมองฉันด้วยสายตาแบบนั้นล่ะ แต่ก็ดี ฉันชอบ เดี๋ยวฉันช่วยแกเองนะ รอแป๊บหนึ่ง กินซะ ฉันบอกให้แกกินเข้าไปไงแล้วกิน กิน
ลูกปลาลูก วันนี้เป็นไงบ้างลูก
อ้าว คุณนายมาพอดีเลยครับ เนี่ย ลูกปลาไม่ยอมทานนมเลยครับ
อ้าวเหรอ มาเดี๋ยวคุณแม่ป้อนเองนะคะ ดื่มนมหน่อยนะลูกนะ อุ๊ย โอ้ตายละ หกหมดเลย เดี๋ยว ฝากคุณหมอช่วยดูแลด้วยนะคะ คุณแม่ต้องรีบออกไปทำธุระข้างนอกค่ะ
ได้เลยครับ มันเป็นหน้าที่ของหมออยู่แล้วครับ
อย่าดื้อกับคุณหมอนะลูก
แม่แกไปละ ทีนี้ ก็เหลือแค่แกกับฉัน ฉันว่าเรามาทำภารกิจตรงนี้เลยดีกว่า
เกเรอีกแล้วจะรถคันนี้นี่ สตาร์ทไม่ติด ฉันยิ่งรีบๆอยู่ด้วย ทำไงดีนี่ คุณหมอคะ คุณหมอคะ
ครับ ครับคุณนาย รถสตาร์ทไม่ติดอีกแล้วใช่ไหมครับ ผมได้ยินเสียงสตาร์ทอยู่ตั้งนาน มาเดี๋ยวผมช่วยคุณนายนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
เรียบร้อยแล้วครับคุณนาย
ขอบคุณมากนะคะคุณหมอ คุณหมอนี่เก่งจังเลย เป็นทั้งคุณหมอแถมยังซ่อมรถได้อีกด้วย
ครับ
จะไปไหนเหรอ จะหนีงั้นเหรอ ไปสิ ออกไปสิ ออกไป ก็ไม่มีปัญญา มานี่นะไม่ดี มานี่ แกรอฉันอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวฉันไปจัดยาให้แกใหม่ก่อน อยู่นี่นะ รอตรงนี้
เอ๊ะถึงไหนกันแล้วนะ เดี๋ยวโทร confirm ก่อนดีกว่า เอ๊ะใครมาอัดวิดีโออะไรเนี่ย ลูกปลา ลูกปลา โอ้แย่แล้ว ลูกปลา จะต้องรีบกลับไปช่วยลูกปลา ตายละ
แค่นี้เรียบร้อยแล้ว แห้งจังเลย เฮ้ย แกนี่กลับมาทำไมวะ เอา เว้ยเลย
ไอ้ชั่ว ไอ้สารเลว ฉันหลงเชื่อว่าแกเป็นคนดี แกทำแบบนี้กับลูกสาวของฉันได้ยังไง ไอ้ชั่ว ชั่ว แกไอ้บ้า
หยุดเลยไอ้แก เก่งนะมึงอ่ะ มานี่ มานี่ มานี่
โอ๊ยไอ้บ้าโอ๊ย
มานี่
โอ๊ย โอ๊ย
เอาไป
โอ๊ย โอ๊ย
อยู่อย่างนี้แหละ โอ้แม่แกใช่ไหม นี่ เอา เอานี่ เอา
โอ๊ย ลูก โอ๊ยลูก
อยู่อย่างนี้กันไปแหละ อยู่อย่างนั้นก็ไปก่อนนะ จะไปเอายาก่อน
ประเดือนครับ ประเดือนครับ ประเดือนอยู่ไหมครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วยจ้าช่วยด้วย
ประเดือน
ช่วยด้วยจ้า
ประเดือน ประเดือน รอแป๊บนะป้า เกิดอะไรขึ้นครับป้า
เรื่องมันยาวรีบรีบช่วยลูกปลาก่อนโทรโทรเรียกรถโรงพยาบาลด่วนลูก
ได้ครับ
โอ้ยน้องแย่แล้ว
ฮัลโหลครับ
อะไรวะเนี่ย ยามแรงขนาดนี้เหรอวะ เฮ้ย นี่ยังไม่ตายเหรอวะเนี่ย สวยจัง ทำไมสวยอย่างเงี้ย ไว้ฉันออกจากโรงพยาบาลอ่ะ ฉันจะจัดให้หนักๆเลยนะ
ฉันว่า ทางที่ดีคุณควรเอาเวลามายอมรับสภาพตัวเองจะดีกว่านะคะ ยิ่งคุณยอมรับได้เร็วเท่าไหร่ ก็จะยิ่งดีต่อคุณค่ะ
ยอมรับอะไร ยอมรับอะไร อ้าว แขนอะ แขนไปไหนอะ เฮ้ยแขน ขาด้วย โอ๊ย แขนกับขาไปไหนอะ แขนกับขากูหายไปไหนอะเฮ้ย เฮ้ยโอ๊ย แขนกับขาหายไปไหนอะ พี่บาน เมื่อเอาแขนกับขากูไปไหนอะ เอาแขนกับขาคืนมา เฮ้ย
คุณต้องใจเย็นๆและยอมรับมันให้ได้นะคะ
ยอมรับอะไร กูไม่ยอมรับอะไรทั้งนั้นอ่ะ เอาแขนกับขากูคืนมา เฮ้ยเอาแขนกับขากูคืนมา เอาคืนมา เฮ้ย แขนขาเฮ้ยโอ้ย